ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นผลงานที่ดักปลาไว้นะครับ ช่วงน้ำท่วมนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูปลานะครับ ที่ได้ของเช้านี้นะครับ ปลานี้นะครับก็คือผมได้ทำการนะครับ เป็นการดักตะข่ายนะครับ นี่นะครับ ถ้ามองเห็นจะเป็นเส้นขึงนะครับนะครับ ตามแนวนู่นเลยนะครับ นี่ก็จะอยู่ตรงแนวนี้นะครับ นี่ก็มีหลายผืนนะครับ ก็ดักแนวขวางขวางยาวเลยนะครับ ก็จะมีดักไว้เนี่ยนะครับ คือบริเวณนี้หมดเลยนะครับ ก็จะยาวไปยันฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยคือตรงนี้ไอ้ที่ว่ามันเป็นโล่งๆเนี่ยก็คือว่าเป็นตรงที่ปลูกผักนะครับ ก็คือตรงนี้มันเหมือนเป็นแอ่งลึกด้วยนะครับ เพราะน้ำเนี่ยมันเริ่มลงแล้วนะครับ ก็ดูจากลักษณะเนี่ยก็คือในที่ว่าท่วมขึ้นมาเนี่ยท่วมมาบนนี้เลยนะครับ ก็คือน้ำมันไหลลงกลับแล้วนะครับ นี่นะครับก็ลองดักทิ้งนะครับ เป็นดักตะข่ายนะครับ ดักตะข่ายทิ้งไว้โอ้ดูนะครับ ตรงนี้ยังมีปลาฮุบเลยนะครับ เหมือนปลาขึ้นนะครับนี่อันนี้ก็ข้อไก่ข้อไก่นี้มันไม่ได้เลยนะครับ ไก่จมน้ำหมดนะครับ ต้องเอาไก่ขึ้นมาดูพังเอ็นหมดแล้ว นี่น้ำก็คือน้ำรอบบ้านเลย นี่ตรงนี้มันก็มีป่านะ แต่ว่าไม่ได้ดักไว้นะครับ ก็คือจะดักเป็นบริเวณนู้น ก็คือจะยาวไปเลยนะครับ ดักตั้งแต่ฝั่งตรงอ้อยฝั่งนู้นนะครับ ยาวมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อเช้านะครับ เพิ่งเอาขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเช้านี้ก็นะครับ ได้ปลาก็พอได้นะครับ มันก็พอได้นะครับ แต่เหมือนเช้านี้จะได้เยอะ เพราะว่าที่ดักทีแรกๆนะครับ ก็คือเหมือนได้ทีละ เจ็ดแปดตัวนะครับ บางทีก็สิบตัวนะครับ นี่นี่มีปลาบู่ด้วย <laughs> ปลาบู่ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ โอ้โห นี่ โอ้โห ปลาบู่เนี่ย ทอดนี่เนื้อฟูเลยนะครับ ดูมีแต่ปลากดนะครับ ปลากดเหลืองให้เต็มหมดนะครับ นี่ โอ้โห สารพัดปลาเลยดูปลากดเหลืองไอตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย นี่ นี่ปลาบูนี่ปลาบูน้อยปลากด นะครับสังเกตไอ้ท้องบวมๆเนี่ยปลากดทั้งนั้นเลย นะครับไม่ไม่ใช่ไอ้ปลาขยงด้วยนะครับนี่เป็นปลากดนะครับ อันนี้เป็นไอ้กดหินนะครับตัวสีเหลือง ดูปู ปูยังติดอืมอืม แล้วก็เป็นพวกปลาเกล็ดปลากระมังวานต้อยปลาอะไรตะเพียน นี่ไอช่อนนะครับ ปลาช่อนก็มีนะครับนี่ปลาช่อน อันนี้ตัวใหญ่หน่อยไอ้นี่ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ไอ้นี่มาได้ยังไงไม่รู้นะครับนี่ เทศบาลน้อยนะครับจ็อกเกอร์ อืมปลาช่อน ปลาดุกก็มี <laughs> ตัวนี้ปลาดุกนะครับ นี่นะครับมีปลาดุกตัวหนึ่งโอ้โหนี่ ก็ไม่รู้นะครับว่ามันหลุดมาจากไหนตอนไหนมั่งนะครับเราก็ไม่รู้จากปลาแม่น้ำหรือปลาที่เขาเลี้ยงมั่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับขนาดบ่อปลาดุกผมเนี่ยคือยังไม่เหลือเลยนะครับ บ่อปลาดุกผมนี่ก็คือมันท่วมออกไปหมดเลยนะครับแล้วในบ่อก็มีทั้งปลามีทั้งหอยอะไรก็ผมคิดว่าน่าจะไม่เหลือ น่าจะ ออกหมดผมคิดว่านะครับว่าน่ามันก็ต้องไปตามน้ำหมดแล้วครับก็คือว่าตรง บริเวณฝั่งเนี้ย มันมิดเลยนะครับก็มันท่วมขึ้นมายันเนี่ยยันปูนนี่เลยนะครับ ดูสภาพอันนี้ก็คือวันที่สี่นะครับ น้ำมันกำลังลงแต่คือว่ามัน มันลงช้านะครับ ถ้าในสวนผักอะไรนี่ก็ ดูนะครับ ให้ดูเป็นแบบ คือมันเน่าอ่ะ คือเหมือนมันแช่น้ำนะครับคือเน่าก็คือเสียหายเสียหายหมดเลย ขางผักอะไรนี่ก็ล้มหมดโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับมันหมดจริงๆ นะครับนี่อันนี้ก็หาปลา ช่วงน้ำท่วมนะครับ กับการดักตะข่ายนะครับถ้าไอ้ตรงเส้นที่ผมเคยไปดักตรงคลองนะครับตรงคลองพวกนี้นะครับคือ ไปไม่ได้เลยตรงนั้นก็คือน้ำโอ้น้ำลึกน้ำแรงด้วยนะครับเหมือนเป็นร่องน้ำนะครับคือเหมือนน้ำนี่ไหลเชี่ยวมาก ทางนู้นก็ ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้เลยแต่ช่วงนี้ก็คือน้ำมันเริ่มลงแล้วไอ้ตรงตามทางที่ผมถ่ายให้ดูทีแรกนะครับตรงตามทางเนี่ยมันเริ่มเดินออกไปได้แล้วนะครับเดินออกได้แต่ว่ามันก็ยังออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่ดีนะครับก็คือน้ำก็ยัง ล้อมรอบหมดเลยนะครับ นี่ ปลาเมื่อเช้าก็ เมื่อเช้าก็ทอดกินนะครับแต่เมื่อเช้าเป็นปลาของที่เก็บ ตอนเย็นนะครับก็พอได้นิดหน่อยนะครับแต่ปลาเช้าเนี่ยเหมือนได้เยอะเลย ผมคิดว่านะครับ ปลามันเริ่มจะมา เหมือนว่าน่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะครับ เพราะว่าประมาณว่าตรงเนี้ยเห็นนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะดูเหมือนเป็นแอ่ง หรือเป็นสระมันจะดูเหมือนประมาณนั้นเหมือนเป็นสระใหญ่ๆประมาณนั้นเพราะว่าล้อมรอบมันก็จะมีแต่เป็นต้นไม้เป็นอะไร เป็นต้นไม้เป็นอ้อยอะไรหมดแล้วนะครับ ประมาณว่าเหมือนปาล์มก็จะออกตาม ที่ในดงอ้อยนะครับ ออกมามาอยู่ตรงเนี้ย ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับ ก็เหมือนเลยปลามันเลยเยอะนะครับ อันนี้แค่คืนเดียวนะครับ คืนเดียวโอ้โหปลากดพวกนี้ เอาไปแกงส้มนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเอาไปแกงส้มกับหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ดอง อร่อยเลยทีเดียวนะครับ ดูท้องโอ้โหบวมเต็มหมดเลยไอปลาบูนี่อื้อหือ นี่นะครับ ผลงาน เช้านี้นะครับสำหรับการ ดักตะข่ายช่วงน้ำท่วมนะครับ วิกฤตน้ำท่วมแบบนี้นะครับ เราก็ต้องหาปลา เล็กน้อยนะครับ ก็ดักตะข่ายนะครับ แต่ตะข่ายนี่ต้องดักไอ้พวก สามสี่ เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นพวก เจ็ดแปด เซนพวกนี้เหมือนไม่ไม่ได้กินนะครับ มันส่วนมากจะเป็นพวกปลาเล็กๆนะครับ ปลาเล็กๆติด นี่ครับพอตอนลงไปเก็บไปอะไรกันก็ไม่ไม่กล้าเอา ลงไปถ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวหล่นกลัวหล่นน้ำนะครับ ไม่มีที่ ไม่มีที่เกาะนะครับ เดี๋ยวเสียวหล่นน้ำก็เลยว่าเอาขึ้นมาก่อนนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ ก็ได้ปลากินนะครับ นิดหน่อยนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ